ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาทำการคลอดรกนะคะ โดยเราจะทำคลอดรกหลังจากคลอดทารกออกมาแล้วประมาณ 30 นาทีนะคะ โดยการทำคลอดรกนะคะ ก็จะมีทรายการลอกตัวของรกทั้งหมด 3 ทรายด้วยกันค่ะ ทรายแรกนะคะก็จะเป็น uterine sign นะคะ มดลูกจะกลมแข็งเอียงไปทางด้านขวาค่ะ ที่มดลูกเอียงไปทางด้านขวานะคะ เพราะว่าทางด้านซ้ายนะคะมีลำไส้ค่ะ 2นะคะก็จะเป็น vulvar sign ค่ะ sign นี้นะคะก็จะเป็น sign ของเลือดออกทางช่องคลอดนะคะ ปกติแล้วก็จะออกประมาณ 50 ซีซีค่ะ sign ที่ 3 นะคะก็จะเป็น cord sign ค่ะ sign นี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับสายสะดือเคลื่อนต่ำนะคะ ก็จะเป็น cord เหี่ยวเกลียวคลายคลำเพลาไม่ได้ค่ะ ก่อนที่เราจะทำคลอดรกนะคะ เราจะต้องทดสอบการลอกตัวของรกที่สมบูรณ์ก่อนค่ะ โดยการทำ cord test นะคะ โดยการใช้มือโกยมดลูกนะคะ บริเวณหัวเหน่านะคะขึ้นไปนะคะ ถ้าสายสะดือไม่เคลื่อนตามนะคะ แสดงว่ารกเนี่ยลอกตัวอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากดแล้วนะคะสายสะดือยังเคลื่อนตามกลับเข้าไปนะคะ แสดงว่ารกยังลอกตัวไม่สมบูรณ์ค่ะโดยการทำคลอดรกนะคะ เราก็จะมีทั้งหมด 3 วิธีด้วยกันค่ะ วิธีแรกนะคะก็จะเป็น Modified Credé Maneuver ค่ะ วิธีที่ 2 นะคะก็จะเป็น Brain Andrews Maneuver ค่ะ และวิธีที่ 3 นะคะก็จะเป็น Control Tech นะคะ Cord Traction ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะทำคลอดรกโดยใช้วิธีการทำคลอดรกโดยใช้Modified Credé Maneuver ค่ะ ค่ะเราก็จะใช้มือนะคะคลึงมดลูกให้กลมแข็งนะคะ เพื่อป้องกันมดลูกปิ้นนะคะ ให้กับมารดาค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้มือเนี่ยดันยอดมดลูกนะคะ แล้วก็ผลักลงหา pulmonary of sacrum นะคะทำมุม 30 องศานะคะ ในแนวดิ่ง หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเห็นรกคลอดออกมาแล้วนะคะ2ส่วน3นะคะ เราจะเปลี่ยนจากผลักมือนะคะ เป็นโกยค่ะ โดยใช้มือทั้งสองข้างนะคะ โดยใช้มือนะคะจับรกไว้นะคะ ประคองรกไว้นะคะ เมื่อรกคลอดนะคะ เราก็จะใช้มือนะคะ หมุนรกไปรอบๆ ไปในทางเดียวกันนะคะจนเยื่อหุ้มรกเนี่ยคลอดหมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการคลึงมดลูกให้กับมารดานะคะ ต่อมานะคะชนิดการลอกตัวของรกนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 ชนิดด้วยกันนะคะ ชนิดแรกนะคะก็จะเป็น chute method นะคะ โดยรกนะคะจะเริ่มลอกตัวจาก ตรงกลางของรกก่อนนะคะ ส่วนวิธีที่ 2 นะคะก็จะเป็น Duncan Maneuver ค่ะ รกจะเริ่มลอกตัวที่บริเวณริมรกก่อนนะคะ เลยทำให้เราเนี่ยเห็นเลือดออกมาทางช่องคลอดนะคะ หรือเราเรียก sign นี้ว่า Wawa sign ค่ะ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจรกนะคะ ก่อนที่เราจะตรวจรกนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดมือแล้วก็ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ วัตถุประสงค์ในการตรวจรกของเรานะคะ เพื่อตรวจดูว่ารกและเยื่อหุ้มรกนะคะ ออกมาครบสมบูรณ์หรือไม่นะคะ2นะคะ เพื่อตรวจดูลักษณะทั่วไปของรกค่ะ อันดับแรกนะคะที่เราจะดูนะคะก็คือดูสายสะดือนะคะ สายสะดือนะคะก็จะมีเส้นเลือดทั้งหมด 3 เส้นนะคะ ซึ่งจะได้แก่ vein 1เส้นนะคะ แล้วก็ artery 1เส้นค่ะ ความยาวของสายสะดือนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ก็จะยาวประมาณ 30ถึง100เซนติเมตรนะคะ หรือเฉลี่ยนะคะ 50เซนติเมตรค่ะ ค่ะ โดยเราจะวัดจากบริเวณที่ตัดไปนะคะ ลักษณะที่บิดเป็นเกลียวนะคะ แบบนี้นะคะจะทำให้สายสะดือเนี่ยไม่หักพับงอได้ง่ายนะคะ เพื่อป้องกันการขาดเลือดไปเลี้ยงที่ทารกได้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะดูปมที่สายสะดือนะคะ หรือว่า knot นะคะ ก็จะมีทั้งหมด2ปมนะคะ ก็จะมีปมแท้กับปมเทียมนะคะ ปมแท้นะคะเราจะเรียกว่า true knot ค่ะ ก็จะเป็นสายสะดือที่ผูกกันอย่างแท้จริงนะคะ ปมลักษณะนี้นะคะก็จะก่อให้เกิดอันตรายต่อทารกนะคะทำให้เลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะคะ อาจจะทำให้ทารกเนี่ยขาดออกซิเจนได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปมเทียมนะคะ หรือว่า false knot นะคะ ก็จะแบ่งเป็นอีกย่อยๆเป็นอีก 2 นะคะ ซึ่งจะเป็น false vascular knot นะคะ ก็จะเป็นการขดพองของ umbilical vein นะคะ ก็จะขดพองเป็นปมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น false jelly knot นะคะ ก็จะเป็นการรวมตัวของสารเหนียวนะคะ จะเห็นเป็นปมของเจลลี่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตำแหน่งของสายสะดือบนรกนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะก็จะเป็นตำแหน่ง central insertion นะคะ ก็คือสายสะดือเนี่ยจะติดอยู่ตรงกลางแผ่นรกนะคะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น lateral insertion นะคะ คือสายสะดือที่เกาะอยู่ริมขอบรกนะคะ ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็น marginal insertion นะคะ คือสายสะดือที่ เกาะอยู่ริมขอบรกนะคะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็น membranous insertion นะคะ หรือสายสะดือที่ติดอยู่บนเยื่อหุ้มเด็กนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจดูลักษณะทั่วไปของรกนะคะรกนะคะลักษณะทั่วไปของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะที่กลมแบนนะคะจะกว้างประมาณ 15-20 เซนติเมตรค่ะ หรือหนาประมาณ 2-3 เซนติเมตรนะคะ จะหนักประมาณ 500 กรัม หรือ 1/5 ถึง 1/6 ของน้ำหนักตัวทารกค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะตรวจรกด้านแม่นะคะ รกด้านแม่นะคะ ก็จะเป็นรกที่ติดกับผนังมดลูกนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ สีแดงเข้ม จะคล้ายเปลือกลิ้นจี่นะคะ จะแบ่งเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ซึ่งแต่ละก้อนตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า cotyledon ค่ะ ปกตินะคะ cotyledon เนี่ยก็จะมีประมาณ 15-20 ก้อนนะคะ ตรงนี้นะคะที่เราตรวจอยู่ตรงนี้ก็มีประมาณ 18 ก้อนค่ะ ส่วนรอยที่แยกตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า Patau sulcus นะคะ เราก็จะตรวจดูว่าเนื้อรกเนี่ยมีการฉีกขาดหรือว่าสามารถประกบกันได้หรือไม่ค่ะ หากมีการฉีกขาดหรือว่าหายไปนะคะ อาจจะพบว่า รกเนี่ยค้างอยู่ในโพรงมดลูกนะคะ ซึ่งจะเป็นทำให้เป็นสาเหตุที่คุณแม่เนี่ยตกเลือดหลังคลอดได้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะตรวจดูการเสื่อมของเนื้อรกค่ะ โดยตรวจจาก infarction นะคะ หรือตรวจดูการเกาะของแคลเซียมนะคะ หากพบมากแสดงว่ารกทำงานได้ไม่ดีนะคะ จะมีผลต่อทารกขณะอยู่ในครรภ์นะคะทำให้ได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอนะคะ มักพบในรายที่คลอดเกินกำหนดค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อตายของรกแล้วก็หินปูนนะคะ ซึ่งรกแบบนี้นะคะก็จะเกิดจากการเสื่อมตามธรรมชาตินะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นเนื้อตายของรกนะคะ หรือ infarction ก็จะมีลักษณะสีออกเหลืองๆเทาๆ หรือว่าสีขาวนะคะ มักพบไม่เกินครึ่งหนึ่งของเนื้อรกนะคะ จะพบมากในผู้คลอดที่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ เช่น ภาวะความดันโลหิตสูง หรือว่า เบาหวานนะคะ หรือว่าโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดเรื้อรังค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหินปูนนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นจุกนะคะ สีขาวหรือว่าสีเทาๆนะคะ กระจายอยู่ทั่วๆรกนะคะ มัก จะพบมากในรายที่คลอดเกินกำหนดนะคะ หรือมีโรคความดันโลหิตสูง เบาหวานนะคะ หรือว่าสูบบุหรี่มากในระหว่างการตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจรกด้านลูกนะคะ ก็คือด้านที่มีสายสะดือเกาะนั่นเองค่ะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นสีเทา สีเทาอ่อนนะคะ ลักษณะเป็นมันวาว แต่ถ้าเกิดว่า เราตรวจแล้วนะคะ ทารกมีการถ่ายขี้เทานะคะรกก็จะอาจมีสีเขียวหรือว่าสีเหลืองได้ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นข้อบ่งชี้ถึงทารกขาดหรือว่าเสี่ยงต่อภาวะ ขาดออกซิเจนนะคะ ขณะคลอดนะคะ จะเห็นเส้นเลือดแผ่ออกมาบริเวณที่เกาะของสายสะดือนะคะ ก็จะเป็นรัศมี โดยเส้นเลือดจะสิ้นสุดประมาณ 1-2 เซนติเมตรนะคะ จะห่างจากขอบรกเป็นวงสีขาวรอบๆแผ่นรกนะคะ เราก็จะเรียก ว่า crossing ring of Winkel-Waldeyer นะคะ ซึ่งจะเป็นขอบของ Crecido Villa นะคะ ที่จะมาเชื่อมกับ Crecido capsularis นะคะ ก็หากตรวจพบนะคะ หากตรวจพบรกมีเส้นเลือดผ่านไปถึงขอบรกนะคะ ให้ดูนะคะไปจนถึงจุดสิ้นสุดนะคะ ของเส้นเลือดนะคะ เพราะอาจจะเกิด รกน้อยนะคะ ชนิดที่มีเส้นเลือดไปเลี้ยงได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจเยื่อหุ้มทารกนะคะ หรือ fetal membrane นะคะ ก็จะมี 2 ชั้นด้วยกันค่ะ ก็คือชั้น chorion และชั้น amnion นะคะ ชั้น chorion นะคะก็จะเป็น เนื้อ ชั้นนอกที่ติดกับผนังมดลูกนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ มี ความหนานะคะ ไม่ใสไม่เรียบและฉีกขาดได้ง่ายค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นชั้น amnion นะคะ ก็จะเป็นชั้นในที่ห่อหุ้มน้ำคร่ำนะคะ แล้วก็สายสะดือและตัวทารกนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็น มันวาวนะคะ สีขาวขุ่นบางใสกว่าชั้น chorion นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีความเหนียวและฉีกขาดยากกว่าชั้น chorion ค่ะ ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ความห่างของรอยฉีกของเยื่อหุ้มรกนะคะ ถึงขอบรกเนี่ยไม่ควรน้อยกว่า 7 เซนติเมตรนะคะ หากมีรอยฉีกขาดหรือว่าอยู่ชิดขอบรกมากนะคะ แสดงว่าอาจจะมีภาวะรกเกาะต่ำนะคะ เราต้องคอยสังเกตอาการตกเลือดหลังคลอดนะคะ อย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าผู้คลอดเนี่ยที่มีภาวะรกเกาะต่ำนะคะ มีโอกาสตกเลือดหลังคลอดได้สูงค่ะ